ตรงคืนดิตรงคืนดิ
โทร
เอาให้เอาให้เอาให้แถวอีโมไป
สวยได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่
กันไว้
ปืนไปยิงมา
แตกอีโมอีกอีโมอีกอีโมอีก
เอาเยอะเยอะ
เฮ้ยกูแตกกูแตก เฮ้ยไม่เอาธงไปแล้วเฮ้ย
เอาธงเราไปแล้ว
สวัสดีครับคนวันนี้มาวันที่3วันนี้เจอกับสูตรคามครับสูตรคามธนาทอสใช่ มา ร่วมเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะ ถ้าวันนี้ชนะก็ได้อีก3เป็น6แต้มถ้าเสมอก็เป็นได้เป็น4แต้ม ถ้าแพ้ก็3แต้มเท่าเดิมไปสู้ๆสู้ๆทุกคนสู้ๆ
เอ้ปังวันนี้เราเจอกับสูตรไหนเนี่ย
ธนาทอสไงสูตรคามไง
ม่วงสูตรคามสูตรม่วงสูตร
ม่วงเหรอ
อ้าวสูตรม่วงไม่ใช่เหรอธนาทอส
อ๋อสูตรม่วงเหรอ
น่าจะปนกันมั้ง
อ้าวแล้วทำไมเนี่ยนะดูดิก็เห็นไม่เห็นสูตรคามอยู่นะ
หรือว่าเขาคู่ต่อไป
มันผสมกันมีทั้งโอเล่ด้วยนะ
อ๋อเขาแบบ collab กันใช่ไหม
อ๋ออ๋อ
โอเล่วะ
แบบ featuring
อ๋อเขาผสมกันหลายสูตรนะทุกคนเขาไม่ได้สูตรเดียวใช่ตำรวจก็มานะเห็นปะไอโอเล่อะ
คนนี้ใช่ไหม
ตำรวจก็มา
ใช่โอเล่ปะ
สู้ๆสู้
ไม่ใช่
ก็เดี๋ยวไปเจอกันตอนเข้าไปในข้างในเลยกันนะ
โอเค งั้นสีขาวครบก่อนสีขาวเลือกครับหัวก้อย
พี่เฉินหลงมาพี่เฉิน
ฟังแผนเดิมแผนเดิมไม่ต้องไปสนใจฝั่งใครบ้างใครใช้ปืนใช้ปืนฮัลโหล
จับ
เปิดเป้าก่อนแป๊บนึง
เปิดเป้า
เดี๋ยวขอเอากระดาษทิชชู่ติดไว้ก่อนนะ
อย่างนี้อย่างนี้
ใครใช้ปืนคนหนึ่งอ่ะจอร์ดี้ใช่ไหมจอร์ดี้
ใช่ใช่ใช่
ไปไปไป
โอเค แผนเดิมแผนเดิมแผนเดิมตบกลางตบกลางแผนเดิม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 หมาที่ไหนนี่เฮีย
มากูตีทิชชู่แล้วไหม
เลโก้
มาละครับ
เฮียมาอะไรมาเดินบางมึงเดินไปดิ สวยพี่เกียรติ
แต่งนะแต่งนะ
เฮ้ยดูซ้ายดินะ
ซ้ายซ้ายซ้าย
เฮ้ยซ้ายเยอะซ้ายเยอะซ้ายเยอะ
โอ้ยกูแตกโอ้โหมึงไม่กันซ้ายกันวะมีใครมาซ้ายปะเนี่ย
ซ้ายซ้ายซ้ายผม
เฮ้ยไอ้ระวังมันถมระวังมันถม อย่าลืมอย่าลืมเราไม่มีแผนอย่าลืมเราไม่มีแผน
โดนคนแรกนะเหรอ
โอ้เพียบเลยซ้ายเพียบเลยซ้ายเพียบเลย
ซ้ายเยอะซ้ายเยอะ
ตั้งรับก่อนก็ได้ตั้งรับก่อนก็ได้ไอ้เหี้ยแล้ว
ขโมยแล้วเหรอ
เอาไปตอนไหนวะ
กูก็ได้มาดิกูก็ได้จัดมาดิอุ้ยเหี้ยแตก แตกว่ะพี่ไม่ได้ไม่ได้แม่งมี
ระวังระวังระวังดิ ใจเย็นใจเย็นเพื่อนใจเย็น
ตาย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 
มันเอาไม้กันฐานประมาณ3ตัวนะมันเอาไม้กันฐานประมาณ3ตัว
เฮ้ยอย่างนี้ต้องให้ปืนบุกไม่ขีดไม่ขีดไม่ขีดรอพี่ไม่ขีดรอพี่
โอเคฮะ
เออรอพี่มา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 กับพี่มากับพี่
มาแล้วมาแล้วกลางมากลางมา
กลางกลางกลาง
กันไว้กันไว้
แตกแตก
สวยสวยสวยบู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 พี่เกียร์บูพี่เกียร์บู
ไม่ขีด
ฮะ
ไม่ขีดหลังมึงช่วยไปเคลียร์ดิไม่ขีด
โอ้ไม่ขีดหนีไปไหนอะเห็นกูปะเนี่ย
ไหนมาแล้วไหนมาแล้วเออสวย
สวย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 พี่บังสวย
เนี่ยเราต้องดูเพื่อนไม่ขีด
ไหนเราซ้ายได้เราซ้ายได้คู่กันคู่กัน
สายลม
คู่กันซ้ายได้เดี๋ยวผมปืนให้ปืนให้
กลางกลางกลางบุกนะ
เราอยู่
ปืนปืนไหนปืน ไหนมึงเอาปืนนี้
อะไร
ปืนแตกปืนแตกปืนแตก
ผมไม่ปืนแล้ว
มากลางมากลางกูอยู่กลางอยู่ไม่ต้องห่วงกูอยู่กลางอยู่กูอยู่กลางอยู่ไม่ต้องห่วง
เข้ากลาง
เออ
ซ้ายเยอะนะซ้ายเยอะนะซ้าย4ตัวระวังซ้ายระวังซ้ายด้วย4ตัวซ้ายซ้ายบุกซ้ายบุกซ้ายซ้ายระบุก
ขี้เอียโอ้ตีทีเดียวเลยว่ะ
ซ้ายซ้ายระบุกนะซ้ายซ้ายถงซ้ายถง
เอาไปตายเอาตายเอาตาย
โอ้ยเฮียกูโดนอีโม
ตายตายตายเป็นอย่างนั้นดิไอ้ฉลงไอ้เหี้ยมึงจะยืนยิงมันอย่างนั้นทำไมอ่ะ
หลบอยู่เอ้ยหลบไม่ได้
โอ้โหแม่งหลังขวามาไม่ดูเลย
สายเยอะสายเยอะ
เข้าแล้วนะมันเข้าแล้วนะ
มันเข้าตรงคนเดียวเข้าตรงคนเดียว
มันเข้าแล้วนะมันเข้าแล้วนะหลายตัวหลายตัวเลยหลายตัวเลย
จอดี้ยิงไอ้บังยิงขวาดิมึงใช้ปืนใครวะน่ะยิงอ่ะ
ตายตายตาย
มันเอาธงมันเอาธงมันเอาธงสวย
แตกแตกแตก
กันไว้กันไว้กันไว้
แตก
ตายตายตายหมดหมดหมดเอาโทมาโทมา
กันธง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 กัน
โอเคโอเคโอเค
ไว้กันธงไว้
ยิงมาดิยิงมาดิเอา
ยิงกูยิงกู
แตกสวยสวย
บุกกลับได้อยู่ปะมันแตก
ธงกลับที่ธงกลับที่
ได้บุกได้บุกได้บุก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 
ระวังปืนระวังปืน
แตก
โชยุโชยุอย่ามายืน
บุกได้
โชยุอย่ามายืนอย่าโชยุไปเลยโชยุไปเลยโชยุไปเลย
ไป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 เลย
ไปเดียบเดียบกันไว้นะ
ดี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 
โดนอะไรวะเนี่ย
โอ้ยเฮ้ยแตกโดนยิง
เฮ้ยกระทาแล้วกระทาแล้วเอ้ยมันบุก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 
ยิงกู
แตกแตกแตก
เอาหน่อยเอาหน่อยเอาหน่อย
เอาเฮ้ยเหี้ยไม่สบายเอา
ต้องกระตุ้นเปล่าเหี้ยต้องกระตุ้นเปล่าฮัลโหล
กระตุ้นกระตุ้นกระตุ้น
ไอ้ปืนปืนสูงปืนมันสูงปืนมันสูงเอาดิ
สร้างกำลังใจหน่อยเสริมสร้างกำลังใจหน่อย
ตอนนี้ตรงไหนเยอะเลย
ตายกูโดนมีดไอ้เหี้ย
เราตายเยอะ
กันก่อน
เราตายเยอะตายเยอะกลับกลับกลับกัน
ก่อนเหี้ยกันก่อน
เฮ้ยมันเข้าขามันเข้าขากระโทกระโทหน่อยกระโทหน่อยมันเข้าแล้วมันบูแล้ว
เหี้ย
ทุกคนทุกคนมาเอาโท
เฮ้ยมันเอาอีกแล้วมันเอาอีกแล้วมันเอาอีกแล้ว
โอ้โหแม่ง
ปืนแตกหนึ่งปืนแตกหนึ่งปืนมันแตกหนึ่ง
เหี้ยธงโดนธงโดน
เฮ้ยธงเอามา
ธงไปแล้วธงไปขวาธงไปซ้ายแล้วธงไปซ้ายแล้ว
ธงแตกธงแตก
สวยกันธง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 เลย
เอาธงอยู่ซ้ายธงอยู่ซ้ายธงอยู่ซ้ายเฮ้ย
สวยพี่จอดี้สวย
อยู่ซ้าย
พี่จอดี้สวยพี่จอดี้กันไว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 ้
ต้องแตกต้องแตกไอ้ยิงธงดิปืนอยู่ไหนอ่ะไม่มีปืนยิงธงเลยเหรอ
ปืนอยู่นะ
ยิงโย
หลังหลัง
ธงได้ธงได้ธงได้
ถมซ้ายเลยถมซ้ายเลยถมซ้ายเลยถมซ้ายวิ่งไปดิวิ่งไปดิ
ซ้ายไปตรงซ้ายไปตรงซ้ายไป
ไปเลยไปเลยไปเลย
ไปดิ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 
ยากเกิน
ซ้ายมาแล้วซ้ายดักหน้าแล้ว
มามา
แตกแตกแตก
สวยสวย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมาขี่ร้อยโทอีกแล้วมาขี่ร้อยโทอีกแล้วมาขี่ร้อยโทอีกแล้วทุกคนมาขี่ร้อยโทอีกแล้ว
กี่ตกไปไม่กี่ตกไป
ไปแล้วไปแล้วมาขี่ร้อยโทมาขี่ร้อยโท
แตกแตกแตกไม่กี่ลอยไปไม่กี่ลอยไปไม่กี่ลอยไป
นี่จะถือโทแล้วมาขี่จะถือแล้ว
จะดีระวังพี่หลังจะดีหลัง
แตก
มาขี่ได้มาขี่ได้มาขี่ได้ทุกคน
มาดิกันมาขี่ได้มาขี่ได้มาขี่ได้
มาขี่ได้มาขี่เรียบร้อยเรียบร้อยขวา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 ไม่มีโคเลยขวาโล่งขวาโล่งขวาโล่ง
วิ่งมาวิ่งมาวิ่งมา
สวยสวย
กัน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 
ขวาได้ไปขวามาขวามา
เอาตัวแรกเลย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 
ได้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 
วิ่ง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 
ได้อยู่
ไปไป
ขี่ได้มาขี่ได้มาขี่ได้
วิ่ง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 
โอ้โหช่วยวิ่งกันกระทาดิกระทาดิเฮ้ย
ไอผมเก็บไป3ไอผมเก็บไป4
โอ้ยเหี้ยเต็มเลย
ไปมูมามูมา
ดูธงดูธงมันแจ้งเตือนอยู่
ช่วยหน่อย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 
ได้อยู่
ช่วยหน่อยช่วยหน่อยโอ้ยเหี้ยโดนหัวโดนหัวเก็บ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 
มีคนไหลตรงมีคนไหลตรงมีคนไหล
เก็บเร็วเก็บเร็วเก็บเก็บเก็บโอ้โหเหี้ย
สวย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 
มาต่อหน่อยเร็ว10 วิ10 วิมาต่อหน่อย
เก็บดีไม่มีใครไปเก็บเลยเหรอเฮ้ย
ต่อหน่อยเร็ว10 วิ
โอ้
อยู่ตรงไหนอะ
มึงดูโลโก้ดิมันโชว์อยู่
หลังกล้องมาหลังกล้องอ่ะ
7 วิอีก7 วิ
ไปแล้วมั้งน่ะ
ได้ผมได้
วิ่งมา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 
ดูดิ
ไหนวิ่งมาไหนวิ่งไปไหนวิ่งไหนวิ่ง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 ไปไปไปกันให้ไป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 กันให้ไป
ได้แล้วได้แล้ว
ไปไป
เอาโทเราเอาโทเรากัน
โดนโดนกูโดนกูอีโมไปไปไปเอาดิแทงดิแทงดิแทงแทง
4 3 2 1กูรีบไปเลยรีบอยู่เลย
สวยสวย
ไอ้เหี้ยไม่โดนสวยสวยสวยได้อยู่
ได้ธงอยู่ได้ธงอยู่
เอา
ให้เอาให้เอาให้แล้วดีโมไป
สวยได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่
กันไว้
ปืนไปยิงมา
แตกอีโมอีกอีโมอีกอีโมอีก
เฮ้ยกูแตกกูแตกเฮ้ยมาเอาธงไปแล้วเฮ้ย
เราลงไปแล้ว
แตกแล้วเฮ้ยมันเอาไปอีกแล้ว
มีดบูทเลยเอามีดบูทเลยเอามีดบูทเลย
เหี้ยปืนมันเยอะจังวะไอ้เหี้ยปืนโคตรเยอะเลยเหี้ย
ปืนมัน3 ตัวจริงปะเนี่ย
ไม่ใช่ปืนกี่ไม่ใช่ปืนกี่กระบอกน่ะ
3มาได้แค่3นี่
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร1 1 1 1ไอ้ตอนนี้เล่นได้อีกไฟหนึ่งนะเล่นได้อีกไฟหนึ่งก็คือมันจะตายเกิด50 วินะ60 วินะเล่นได้อีกไฟหนึ่งผมส่งมาดิส่งมาดิ
เวลา160
โถกลางโถกลางมันไม่อยู่กลางเลยไม่มีใครอยู่กลางเลย
มาตกกลางมาตกกลาง
ไม่ใช่มันอยู่ขวาหมดเลยเฮีย
160 วิใช่ไหม
ใช่ใช่
รีบเข้าเร็วต้องเข้ารีบเข้า
เข้า
เข้าเลยจะเข้ารีบเข้า
เกี่ยวโทเกี่ยวโทแล้วเกี่ยวโทเกี่ยวโทมาเกี่ยวโทมาเกี่ยวโทมาเกี่ยวโทได้
วิ่งกันเลยกันกันเอาตัวกันเลย
ไปเยอะไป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 
มาเกี่ยวโท
กัน
เฮ้ยโอ้โหคนมาเยอะเกินคนมาเยอะเกิน
ไปไปไปกิน
โอ้โหคนมาเยอะคนมาเยอะ
มึงจะตีมันทำไมไม่หนีไหมอ่ะมึงตีทำไม
ไม่ได้ตีโคมาเสียโคมาเสีย
รู้
ตีไม่เยอะเกินต่อย
เนี่ยเกิดนานแน่นอน
ยังไม่ได้กันกันก่อนกันก่อนตั้งป้องกันก่อน
เดฟเลยเดฟเลยเดฟเลยมันเข้าแล้วมันเข้าแล้ววิ่งมาวิ่งมาไหน
กันเลยกันเลยกันเลย
เข้าในเลยเข้าในเลยยืนในเลยยืนในเลยเดฟต้องเดฟแล้วมันมานะมันมานะ
มา
มา
มีใครมีปืนบ้างไหม
มันเยอะนะถมมันเยอะนะถ้าเราหมดเราสวนได้ถ้าเราหมดเราสวนได้
แตกหนึ่งแตกหนึ่ง
สวยพี่
มาแตกหนึ่งมาเอาธงมาเอาธง
แตกปืนแตกปืนแตกปืนแตกหนึ่ง
เฮ้ยไม่เอาไปแล้วมาเอาธงไปแล้วเฮ้ยดูอุ้ย
แตกแตกแตก
ปืนมันแตกปืนมันแตก
มันเอาธงไปแล้วเห็น
ถ้าคนมันน้อยอ่ะ
มันตายแล้วโทกลับมาโทเลยกลับมาโทเลย
เฮ้ยพวกเราจะเกิด
แตกแตก
โทเลยมันตายหมดแล้ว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 
ผมคืนนี้ผมคืนนี้
ไปทงไปทงไป
โอ้โหกูโดนชี้ได้ยังไงวะไอ้เหี้ยไอ้กูโดนชี้ได้ไงอ่ะเมื่อกี้
เฮ้ยเหี้ยโดนขี้ไอ้เหี้ย
โอ้โหได้ไงวะเมื่อกี้
โอ้โหทงไปแล้วว่ะ
มันวิ่งอย่างเร็วเลย
เหี้ยเอ้ยอะไรวะ
เกิดใหม่แล้วด้วยปืนอะ
อะไรวะกูโดนชี้ได้ไงวะเมื่อกี้งงเลย
เราต้อง
โอ้โหแม่งยิงอย่างแม่น
เดี๋ยว
ถึงไม่เละเนี่ย
ไปเมื่อกี้
เอาเหรอไม่มันยังไม่เกิดไงมันยังไม่เกิดไงมา
ไปดิไปดิถมไปเลย
ไปได้ไปได้ไปได้
ถมไปเลยถมไปเลยเกิดเราถมไปเลยไม่ต้องรอเพื่อนถมแม่งไปเลย
ใช่ มือปืนมันมาตื่นแล้วเห็นไหมน่ะ
ถ้าได้ธงไม่ต้องบวกวิ่งเลยใครได้ธงวิ่ง
นี่ไงนี่
ไอ้ระวังด้วยใครที่ถือปืนระวังระวังด้วยมึงต้องเล่น safe ดีๆระวังโอ้ยเหี้ย80 วิป่ะ
เอามาโทรเลยอย่าไปตีมา
ถ้ามันเสมอกันมันนับไงวะ
ก็หนึ่ง
เสมอก็เสมอดิ1-1 1แต้มดิ
โอ้ยพวกเราแตก
เหี้ยไอ้
เหี้ยมันโถม
ใครมา
เหี้ยอะไรวะเนี่ยไอ้การถงคนสักคนหนึ่งนี่การถงสักคนหนึ่งนี่
เฮ้ยผมจะเข้าธงแล้วนะโหล
เข้ามาเข้ามาไอ้ใส่ลงเข้าไอ้ใส่ลงเข้า
ไอ้พี่ผมได้ธงมาแล้วเนี่ย
มานี่มานี่
เข้าไปเลยเข้าไปเลย
คือเลยคือได้
แทงนี้แทงนี้
ออกขวา
มาเร็ว
ออกขวาพี่สโลออกขวา
เร็วเร็วเร็ว
ออกขวาพี่สโลมันมาอยู่ซ้าย
ขวาขวาขวาเลยขวาเลย
ขวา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 
มาเร็วมาเร็วโอ้โหเหี้ยโดนยิงมาเอ้า
ไม่ดู
โอ้โหข้างหลังยิงไอ้เหี้ย
โอ้ยโดน
ปืนมากี่คนวะเหี้ยแม่งเยอะจังวะ
ไอ้เหี้ยมันเอาธงเราไปอีกแล้วน่ะ
โอ้โหมันฟาดไปสองคนลุมแป๊บเดียว
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรทำดีสุดแล้วเราได้แค่นี้แหละไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ขำๆไอ้เหี้ยตอนแรกนึกว่าจะไม่มี
เหี้ยเราไม่ได้ซ้อมมาโหลไอ้เหี้ยไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ไอ้ตะกุยปืนแม่งเยอะจริงเฮียยืนบนหลังคาเนี่ย
ปืนแม่งเยอะมากไอ้เหี้ย
น่าจะคิดเอง
ไม่เป็นไรเราทำดีสุดแล้วเฮ้ยเอาใหม่เอาใหม่ไม่รู้ว่าเข้ารอบหรือเปล่านะเราทำดีสุดแล้วเราทำดีสุดแล้ว
โอ้ my god
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร เฮ้ยไม่เป็นไรไม่เป็นไรเรายังมีอันนี้อยู่เรายังมีตอหลีอีกตอหลีนึงเราต้องไปเคลียร์กับสูตรไอ้สูตรขาว
น่าเราน่าจะได้แข่งอีกรอบแหละพี่เพราะเรามี3แต้มมันน่าจะได้อยู่
สี่ด้วย
สี่อะไรสาม
แพ้ไม่ได้แต้ม
ไอ้เขามีตำรวจด้วยฝั่งนั้นน่ะเราแพ้เราชนะก็แปลกแล้วเขามีตำรวจด้วย
ทีมเราไม่ต้องมีแผนนี่เหี้ยใส่มัวมันงานอย่างเดียวเหี้ยไม่ต้องกลัวเหี้ย
เราก็เต็มที่ทุกคนนั่นแหละ
เต็มที่ทุกคนแล้วเจอกันในเมือง
มากครับ
ครับผมครับสนุกมากครับผมครับ
ขอบคุณครับ
สนุกมากครับ
สนุกมากครับขอบคุณครับผม
ขอบคุณมากครับ
ประชุมอะไรกันต่อ
โอ้ยเฮีย
เก็บซองกันใส่บอกเก็บซองกัน
โอ้
ชนะเลิศ
โอ้โดนสองสตามิน่าสู้ๆครับสู้ๆได้กี่แต้มแล้วครับได้กี่แต้มแล้วฮัลโหลได้ยินไหม
โอเคทุกคนแพ้ <laughs> ไม่เป็นไรทุกคนเต็มที่ละ เสียดายช็อตนั้นวิ่งธงไม่ทันเสียดายเลย โอเคครับก็ขอบคุณทุกคนที่รับชมกันนะครับผม เดี๋ยวไว้ไปเชียร์ตอรี่กับสูตรขาวดำกัน เป็นยังไงก็เดี๋ยวมาแจ้งข่าวอีกทีครับ
ถึงคิวแล้วถึงคิวแล้ว